สมรสเท่าเทียมเนี่ยครม.ผ่านแล้วนะครับ เขาก็จะไปเอาร่างจากครม.เนี่ยไปประกบกับร่างที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาได้เสนอประกบไว้ แน่นอนครับว่าณขณะนี้เนี่ยก้าวไกลทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่ยืนยันอย่างเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากฎหมายตัวนี้ผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะเห็นชอบทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีเนาะ จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้มันจะต้องผ่านแล้วล่ะ แต่ว่าเราจัดตั้งรัฐบาลช้ามันก็เลทออกไป ทีนี้เนี่ยก็มี เอ่อการไปหานายก คุณเศรษฐานี่แหละ แล้วก็พูดคุยเลย นายกก็ take action อย่างรวดเร็วนะครับ ก็เข้าครม.แล้ว ครม.เห็นชอบผ่าน น่าจะได้เข้าสภาเนี่ยวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับ แล้วก็น่าจะผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามวาระ รับรองว่าปีหน้าเนี่ยได้ จดทะเบียนละ เออ สำหรับ แอล จี บี ที คิว นะครับ ทุกท่าน ถ้า ยังไม่มีแฟนก็ไปหาแฟนกันนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะมีการสมรสด้วยกันอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะหญิงหญิงชายชายอะไร เรื่องเพศ เรื่องความรัก มันไร้ขอบเขต ไร้ เรื่องของ การปิดกั้น เรื่องเพศเป็นเรื่องสมมุติครับ รักกัน อืม ดีที่สุด ก็แต่รักกันเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายรองรับเนาะ มันจะได้เต็มสมบูรณ์แบบเต็มที่ก็เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับ ที่เรียกว่า ต้องแสดงความยินดีกันนะครับ